เพนกวินตัวหนึ่งกำลังจะถูกรถไฟทับแต่ลามาที่วิ่งเร็วมากเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแทนที่จะขอบคุณลามาเพนกวินกลับโกรธและกระโดดไปตาขโมยเบอร์รี่ขณะที่ลามาไปหาเบอร์รี่มาเพิ่ม เพื่อนของเพนกวินกลับขโมยเบอร์รี่ทั้งหมดไปเหลือเพียงเบอร์รี่แค่ลูกเดียว และเพนกวินตัวเดิมที่เคยถูกช่วยไว้ก็มา กินเบอร์รี่ลูกสุดท้ายไปต่อหน้าต่อตาเหลือเพียงน้ำเบอร์รี่ที่อยู่บนพื้นเท่านั้นทันใดนั้นทั้งสองก็ตกลงไปในถ้ำแต่เพนกวินไม่แคร์เลยมันพยายามจะกินเบอร์รี่ จนทำให้รถสร้างหล่นลงมาอย่างเร็ว ลามาพยายามตามกินเบอร์รี่บ้างแต่เพนกวินดัน บีบน้ำเบอร์รี่ใส่ตาลามาขณะนั้น เพนกวินก็กำลังเพลิดเพลินกับการกินเบอร์รี่ทันใด นั้นรถรางก็พุ่งออกจากถ้ำพาทั้งสองลอยขึ้นไปบนฟ้า แต่แทนที่ลามาจะกินผลเบอร์รี่มันเลือกที่จะช่วยเพนกวินไม่ให้เจ็บตอนตก ลงพื้นแทนที่จะขอบคุณเพนกวินก็รีบวิ่งไปหากินเบอร์รี่ต่อทันทีลามารู้สึกเศร้า เพราะตอนนี้มันไม่มีทั้งเบอร์รี่และไม่มีเพื่อนเหลือเลย แต่ไม่นานเพื่อนของเพนกวินต่างทั้งหมดก็มาหาลามาพวกเขานำเบอร์รี่มากมายมาให้ลามา เมื่อเห็นดังนั้นทุกๆ คนก็กลายเป็นเพื่อนกันและพากันจัดปาร์ตี้ฉลองอย่างสนุกสนาน